กลยุทธ์การตลาดชนะใจลูกค้าแต่ละกลุ่ม สองพันยี่สิบสี่ สรุปเข้าใจง่ายที่สุด สวัสดีค่ะ เมื่อพูดถึงการตลาดทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้ INFLUENTIAL SEGMENT คือคนที่มีบทบาททางเศรษฐกิจอย่างมาก เมื่อตลาดถึงจุดเปลี่ยนของการเติบโต กลุ่มผู้บริโภคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทย ก็ได้มีการพัฒนาเช่นกัน การทำธุรกิจของเราให้ชนะใจลูกค้าแต่ละกลุ่ม เราควรให้ความสนใจกับกลุ่มหลักๆ เหล่านี้ค่ะ เฟิร์นจะสรุป เก้า เทรนด์กลุ่มผู้บริโภค สองพันยี่สิบสี่ แบบคร่าวๆ ให้เป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆ ในแต่ละกลุ่ม หนึ่ง Gen Z จากผลการสำรวจ Gen Z มีส่วนร่วมในการซื้อสินค้าในครอบครัว พ่อแม่ให้ช่วยเลือก หรือมีส่วนในการตัดสินใจซื้อสินค้า การตลาดแบบเดิมๆ ใช้ไม่ค่อยได้กับเจนนี้ โฆษณาในทีวีแทบไม่ได้ดูด้วยซ้ำค่ะ เจนนี้จะซื้อไปก่อนแล้วค่อยสนใจแบรนด์สินค้าทีหลัง แต่ก่อนที่จะเลือกซื้อ เขาก็จะดูความน่าเชื่อถือ ความน่าสนใจของธุรกิจเราก่อน ให้เขาได้มีส่วนร่วมสร้างอะไรใหม่ๆกับเรา เช่น ซื้อของมีช่องทางให้แสดงความคิดเห็นของสินค้า ว่าชอบตรงไหนอยากให้ปรับปรุงอะไร ยังไง หรือมีกิจกรรมร่วมกันภายในกลุ่มลูกค้า สอง Petsumer กลุ่มนี้มีการพูดถึงในระดับโลก อย่างในรายงานของ Facebook การรับเลี้ยงสัตว์ต่างๆ มีการพูดถึงเยอะมากขึ้น และในประเทศไทย อัตราการเกิดน้อยลงเรื่อยๆ แต่การมีสัตว์เลี้ยงค่อยๆเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสุนัข แมว นก งู หนูแฮมสเตอร์ หรือสัตว์แปลกใหม่ ที่น่าสนใจก็คือ ในการทำธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน เสื้อผ้า ของใช้ ของเล่นต่างๆ มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ สาม Silver Generation คือผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป กลุ่มนี้จะสนใจเรื่องสุขภาพร่างกาย การสร้างความแข็งแรงให้ร่างกาย การต่อต้านริ้วรอย การดูแลร่างกายและจิตใจในระยะยาว กลุ่มนี้มีกำลังซื้อสูง ในการทำธุรกิจอาจจะทำเป็นแนวอาหารเสริมหรืออาหารเพื่อสุขภาพ หรือคอร์สออกกำลังกายที่เหมาะกับช่วงวัยค่ะ สี่ High Value User คือกลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อสูง คนรวยอาจจะรวยขึ้นไปอีก การใช้จ่ายของคนรวยมีค่าเฉลี่ย เจ็ด เท่าเทียบกับกลุ่มคนปกติ ในการทำธุรกิจเราอาจจะเน้นไปทางภาพลักษณ์ที่ดูดี เช่น ร้านอาหาร คาเฟ่ หรือเครื่องประดับ เครื่องแต่งกายที่เน้นความสวยงามหรูหรา ห้า Wellness Economy คือเศรษฐกิจเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องสุขภาพไม่ได้เป็นแค่คนเฉพาะกลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มแต่ละเจนก็จะมีความสนใจที่แตกต่างกันค่ะ Gen Z จะมีความสนใจเกี่ยวกับรูปร่าง ภาพลักษณ์ วัยทำงาน Gen Y Gen X ก็จะมองหาการลดความเครียด การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ส่วนคนกลุ่ม Baby Boomer ก็จะเน้นเรื่องสุขภาพ พวกอาหารสุขภาพ หรือการเสริมความงาม ในกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ หก Zero Consumer คือกลุ่มคนที่ไม่ยึดติดกับแบรนด์อะไร เปลี่ยนแบรนด์ได้ตลอดเวลา ค้นหาแบรนด์ใหม่ๆได้ตลอด เป็นกลุ่มที่เดาใจยาก แต่ที่น่าสนใจก็คือเขาจะมองหาสินค้าแบรนด์อะไรก็ได้ ที่มีคุณค่า มีคุณภาพ และตอบโจทย์ชีวิตของเขาได้ เราอาจจะทำการตลาดโดยให้ลูกค้าได้ทดลองใช้สินค้าก่อน หากชอบหรือไม่ชอบสามารถคืนได้ แน่นอนว่าหากสินค้าเรามีคุณภาพจริงๆ ก็จะสามารถซื้อใจลูกค้าและปิดการขายได้ค่ะ เจ็ด Value Seeker คือกลุ่มคนที่ให้ความสำคัญกับคุณค่า คุณภาพของสินค้าจริงๆ เรียกได้ว่ามีการตั้งสติก่อนซื้อ สินค้าที่มีผลกระทบกับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะก็คือ แอลกอฮอล์ อิเล็กทรอนิกส์ การท่องเที่ยว การดูแลเด็กเป็นต้น ซึ่งผู้ซื้อกลุ่มนี้จะให้ความสำคัญในการเลือกใช้ มีความคุ้มค่า มีประโยชน์ต่อตัวเองมากที่สุด หากเราจะตีตลาดลูกค้ากลุ่มนี้แล้วแล้วก็ต้องเน้นถึงความคุ้มค่าและคุณภาพจริงๆค่ะ แปด Solo Economy คนโสดที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หรือคนที่อยู่แค่สามีภรรยาไม่มีลูก เทรนด์ปัจจุบันที่พบเห็นกันมากในคนกลุ่มนี้คือ Self Celebration เป็นการฉลองคนเดียว การที่มีความสุขกับตัวเอง อยู่กับตัวเองได้ กินคนเดียว เที่ยวคนเดียว ในภาคธุรกิจ หากเราทำร้านอาหาร อาจจะมีการปรับให้มีพื้นที่สำหรับคนที่มาคนเดียว หรือทริปท่องเที่ยว ที่พัก ห้องที่มีเฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะสำหรับคนที่อยู่คนเดียวค่ะ เก้า Sophisticated Simplicity คือความเรียบง่ายที่ซับซ้อน คนกลุ่มนี้เริ่มมาจาก Quiet Luxury คือเทรนด์การแต่งตัวแฟชั่นที่เรียบง่าย แต่ยังคงความหรูหราไว้ เริ่มมีการมองที่คุณค่าของแบรนด์ ไม่ใช่แค่แฟชั่นที่ฉาบฉวยอย่างเดียว รวมถึงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยงาม มีการปรับบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามแบบเรียบง่าย เน้นไปที่ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ที่ทำให้ผู้บริโภครู้ว่าไม่ใช่แค่สิ่งที่ทาลงไปบนผิวหนังหรือเส้นผม แต่ยังคาดหวังว่าแบรนด์จะให้ข้อมูลที่ชัดเจน เกี่ยวกับประโยชน์และส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ ที่จะช่วยให้ผู้บริโภคมีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ เก้า เทรนด์กลุ่มผู้บริโภคที่ได้กล่าวมา ได้เห็นภาพรวมการซื้อสินค้าหรือบริการของแต่ละกลุ่มแล้ว ดูว่าเราสามารถนำมาปรับใช้หรือออกแบบให้เข้ากับธุรกิจที่ทำอยู่ หรือเป็นแนวทางให้ผู้ที่สนใจเริ่มต้นทำธุรกิจ หวังว่าข้อมูลคงมีประโยชน์กับทุกคนที่รับชมไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ มีความเห็นอย่างไรเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอถัดไป และฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Fernfeliz ด้วยนะคะ